สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุก ๆ ท่านนะครับ ผมมาพบมาพอกับดอนลามือนีวันที่ 21 มิถุนายน พศ 2566 พี่น้องนะครับ ตอนนี้นะครับดอนลาอยู่ที่บ้านพ่อช่างคมนะครับ ผมมาตามตัวเลขแนวทางของพ่อช่างคมเนาะพี่น้องเนาะนะครับคุณพ่อเพิ่นกามาทางบ้านอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่นะพี่น้องนะครับ ผมหมวดที่ผ่านมาเป็นที่น่าเสียดายตัวเลขแนวทางของคุณพ่อหลุดนะครับ ผมตัวจับคูแต่ว่าเลขวิ่งก็ยังเขาคือเก่าพี่น้อง มาตามกันต่อมาชมกันใหม่ก็แล้วกันมากับทีมงานนะครับมดมัดชาแนลแล้วก็มดชาแนลนะครับ ผมดอลล่าชาแนลกวางทองนำโชคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางพี่น้องนะครับบ่เป็นการเสียเวลานะครับ มาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ตัว
คุณพ่อสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับ
เป็นจังไดวิ่งศูนย์อายะ
ผมสวัสดีครับ ครับคุณพ่อสวัสดีครับผม
อายะ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ของเต็มเฮียน
เย็นเนาะเย็นเนาะเฮียนเพิ่นเย็นเนาะ
พวกพวก
มาลมก็เย็นดีแท้
ขึ้นมาว่านบ่มาว่านเบิ่งได้บ่ไฟในบ่
อ๋อ ทางขึ้นอยู่พี่ พี่น้อง
ยายปลดล็อกตัวใต้
นะครับ
ล็อกได้ไหมอาจารย์
ตัวใต้
มาเทบันไดทางขึ้น
ขึ้นเฮียนเหรอได้บ่นี่
บรรยากาศดี
เอาซองมือซองเลยล่ะ
ขออนุญาตซ่อมเบิ่งเด้อครับขออนุญาต
นี่ครับผม
อ๋อจะว่ากวางกวาง
ทีมงานพ่อช่างคม
กวางก็เห็นมันปะ
นะครับ
เฮ้ยบ่ซ้ำกันเลย
กัน
ซ้ำกันเลย กันจักเส้นล่ะเศร้าเส้น
เศร้าสิ
ซ้ำกันซ้ำกัน
กวางกันชอบ
ครับ
ครับ
ขออนุญาตนั่งก่อนค่ะ
ครับนั่งเลยครับ
แต่ว่าเฮียนเพิ่นเย็นเย็น
เย็นเย็นก็เปิดพัดลม
ล่มผ่านได้นี่
ครับลมผ่านดีลม
ให้
ถึงมา
ครับ
ผ่านดี
มันไก่ทงหน้าหอมเด้
อืม
ล่มผ่านพร้อมไกลท้องหน้าพร้อม
เอามื้อนี้ก็เดินทางมากับพี่ดอลล่าร์มดชาแนล
ครับผมสวัสดี
ครับผม
นะครับทองนำโชค
ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์น้ำนะครับ ผม
ครับ
อ่านะครับมาเจอกับคุณพ่อ
นั่งจักงวดก่อนนะไมแต่ยืนหลาย
อ่า เอายืนหลายงวดแล้วงวดนี้นั่ง
เอาเปิดพัดลมเกียร์หนึ่งซะมันมันแห้งโพด
โอ้
เดี๋ยว FC สิบ่ได้ยินเสียง
เอาบ่
เอฟซีสิ
เบา
โอ้
บ่ได้ยินเสียงตามคมเด้
ครับ
ครับ
เป็นจังไดครับ คุณพ่องวดที่ผ่านมา
อืม สามตัวแตกเล่า
ใจ ฮะ
โค้งสุดท้าย
นี่มัน
หกห้าหนึ่ง
ฮะ
มันออกห้าหนึ่งหกไงวันนั้นน่ะ
โอ
ที่เราออก
้
ครับผม
สิบหก FC ถือกหลาย
ปิดไว้ก่อนซะพัดลมมันเย็นอยู่
ครับผม
FC ถือกหลายคอมเมนต์มาอยู่
ครับ
ครับผม
โอ้เลขฟันหกหนึ่งหกห้าหนึ่งนี่บ่
โอ้ เลขฝันของคุณพ่อนะบ่
ครับ
มันไปออกเล่าบ่พ่อ
ออกแล้ว
ห้าหนึ่งหกมือ
สาม
อืม
เลขออก
โอ
มือเลขออกเล้ย
ห้าหนึ่งหก
ครับ
สามตัวแตก
ครับ
โอ้
เล่าเอ็น
วาด
FC ขอบคุณมาหลายอยู่
เฮ้ย ของผมก็แตกคือกันห้าน้อย เลขฟันนี่แหล้วหนึ่งหกสองสามตัวตรงพุ่น
อ่า อ่า อ่า
เมื่อวานนี่แม่นบ่
ครับ แมนแมนเมื่อวานนี่
ครับผม
อืม
ออกข้างหน่อย
ครับ
เอาละครับ วันนี้เรามาเว้าถึง
อันนี้คือสถิติงวดก่อนนะครับวิ่งศูนย์ครับผมเลขวิ่งเข่าเหมือนเดิม
ครับผม
แต่ว่าเลขจับคู่นี่ลงทงลงทาไป
ครับผม
นะครับผม
ครับ
อืม
อืม
ช่วงนี้น้ำท่วมก็ต้องลงทงในจักหน่อยนะครับผม
จัดหนักวงหนึ่งตัวนี้
อ่า
ครับ
จะได้มาออกตัวเก่า
ครับแม่นนะพ่อเนาะ
เจ็ดสองเนาะ
เสียดายแห้งอีหลี
เอ
นะครับ ผมเป็นที่น่าเสียดายอีหลี
ครับ
เพราะ
FC บ่ให้เล่นบุญหนักๆเลยเด้อหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ครับ
ครับ
ว่าซั่น
ครับผม
เพราะว่าขันออกหนึ่งเจ็ดหรือเจ็ดหนึ่งนี่ก็คือได้เฮทั่วประเทศแน่นอน
อ่า
ค่ะ
นะครับ
มักใส่บักหนักเลยงวดหนึ่ง
ครับ
ครับ
เจ็ดหนึ่งนี่อัดหนักเลยเน้องงวดก่อน
ครับ ครับผม
ครับ
ครับผม
อืม
มางวดนี้เดี๋ยวคุณพ่อเป็นจังไดครับ
อ่าบ่เป็นหยังมาตามกันต่อมาชมกันใหม่ก็แล้วกัน
งวดนี้ ครับผม อ่
งวดนี้นะครับ งวดวันที่
หนึ่งกรกฎาคม
หนึ่ง ครับผม
ครับผม
สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม
ครับผมสังเกตดีๆ
หวยช่างคม วิ่งหนึ่งกับสองบนล่างครับผม
ครับ
อ่าจับคู่สี่คู่สี่ชุดเหมือนเดิมนะครับผมตามสไตล์ช่างคมนะครับ
ครับผม
ครับ
หนึ่งห้าสองห้าหนึ่งเก้าสองเก้านะครับผมแถมเข้ามางวดนี้ก็คือเลขถูก
ครับ จุดเมื่อวานขึ้นเฮียนเลยจุด
โอ้ขึ้นเฮียนหลังนี่
ครับ
ขึ้นบ้านใหม่หลังนี้
โอ้ขึ้นบ้านใหม่แล้วบ่พ่อนี่
ครับขึ้นเมื่อวาน
ครับผม
บ้านเลขที่เท่าใดพ่อเดี๋ยวบอกให้ FC ฟังแหน่
หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่ง
อืมหนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งบ
ครับ
บ้านเลขที่เก่า
าด
บ้านเลขที่เก่าเฮาเลยหนึ่งสองหนึ่ง
แต่ว่า
เมื่อวานนี่ไหมเนาะ
มันบดบ่มานำกันเลขสร้างคุ้ม
ครับ โอ้คือเลขวิ่งนี่บ่มานำกัน
บ่ครับมาหยัง
สีมาแค่ตัวเดียว
ตัวเดียว
ครับบ่สั่งกับสองตัวบนล่างเลย
ครับ
ครับผมเลขทูบหนึ่งหนึ่งห้า
ครับ พอดีตรงกันเลยกับเลขคำนวณ
นะครับผม ครับ
ครับ
ขึ้นบ้านวันที่เท่าไหร่
ยี่สิบเมื่อวาน
ยี่สิบอย่าลืมนะ
ครับ
เขียนไว้นำเด้อ
ครับ
อันนั้นบ่ได้บ่อันนั้นบ่ได้ลง
สองศูนย์นั่น
ลงแต่อันนี้
ขึ้นบ้านวันที่ยี่สิบเอียงก็
อืม
งวดมันหนึ่งเพิ่นเลขเพิ่นตัวเดียวเนี่ย
อืม
บอกไว้
สาม
ครับ
กันมันสิออกตัวไหนก็
ศูนย์ตัวเดียว
ใช่
งวดเพิ่นหนึ่งอะน่ะ
มันสิออก
เอา
จอย
สองศูนย์งวดนี้
เออ
นะครับผม
เพิ่นว่าสิซื้อ
โอ้สากจอย
ตามนี้พี่น้อง
สามศูนย์ตัวเดียว
ซื้อไว้หลายไป
นะครับ ตัวเลขของพ่อช่างคม
บัดนี้บ่ได้ซื้อซ้ำ
ซื้อไว้ตัวใดล่ะที่นี่
เลยบ่ได้นำหมู่
ครับ
ซื้อมึงนึงกันโอ้ย
แต่ยายได้แต่แม่เพิ่นได้
โอ้
เออ
ครับ
เมื่อกี้ฟันอันงวดที่ผ่านมาฟันสามศูนย์
เพิ่นสิซื้อเพิ่นก็บ่ซื้อจักจั่งใดเพิ่นเป็นจั่งใดบ่เพิ่นบ่ได้ซื้อเลขสามศูนย์ตัวเดียว
ครับผม
บ่ครับ
อืม
ป๊าด
สั่งจอย
อืม
สร้างจอยฟันแดนสามศูนย์ตัวเดียว หมดมากับฟันได้คือกัน
อืม
ครับ
แต่บ่ซื้อ
อืมคือกันคือกัน
บ่เสียว่าบ่ซื้อกัน
นี่บ่ซื้อคือกัน
ครับ
ว่าเซียนว่า
อืม
ซื้อซื้ออยู่แลนเลาะซื้อในบัตรบุงเขาเจ้าปิดเบิด
ซื้อก็บ่ได้มัน ไปเลาะเบิ่งสองเทื่อบ่ได้วันบ่
ครับ
เออ
ไปเที่ยงหมดเนาะ
ปิดเหมือนนะพ่อนะ
เออ
นะครับผม
ฝันว่าจังใดฮู้บ่ฝันว่าได้กินข้าวสามผ้า
อืม
ซ้ำนั่นเลย
อืม
ครับ
เสียไปตีเลขเป็นตัวใด
อืมโอ้ยผ้าผ้าเขามันก็คุมไปแล้วเนาะ
ครับผมมา เออ สามผ้ากับสามมันบ่ซั่นน่ะเออมามือสุดท้ายมือเลขออก
เออ
วันนี้บ่ได้ฝันว่า
ผมฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้สามร้อย
เออ
เว้าสู่หมดฟัง เธอซื้อเลยนึกดีใจว่าว่าสิไปซื้อสามศูนย์ซื้อ
ศูนย์ศูนย์
พี่
เลยศูนย์ศูนย์มาสั่นเอาโอ้ยว่า
งวดบางนี้ก็ฝันเห็นแต่เจ๊แดงคิดว่าเจ๊แดงสิถูกเลขเด้อเพิ่น
ครับ
ครับ
แม่นอีหลี
เจ๊แดงกระถือครับงวดเมื่อกี้นี้
เดือนสกาวกระเทือกเครื่องลั่นนะครับผม
เออ
ครับ
บัด
อืม
ว่าสิโทรไปถามเพิ่นหาเบอร์โทรได้ก็บ่เห็นบัดไปเห็นเห็นอยู่สมุดพกโอ้
ครับ
อืม
ยว่า
ครับ
เพิ่นเล่นหนักตัวใดนะ
ครับผม
ครับ
อืม
เอาตัวเลขนะครับ ผมตามนี้เลยนะครับ ผมแคปหน้าจอไว้มาตามตั้งแต่ต้องวัดเดียวโค้งสุดท้ายนะครับ
ครับ
ผมถาบ่มีหยังผิดพลาดก็น่าจะมาตามตัวเลขให้นะครับผมช่างคมสิฟันย่ำฟันเน้นบอนะครับ
ครับ
ผมหรือว่าสิคัดตัวใดออกบอสิเพิ่มตัวใดเข้ามานะครับ ผม แต่ส่วนหลายอะหัวช่างคมอะบ่ค่อยเพิ่มหรอกนะครับ
มีแต่คัด
บ่อืมมีมีแต่คัดออก
บ่คัดบ่
ครับผม
บ่คัดบ่
เพิ่ม ครับคัดก็บ่คัด
ครับ
สิมีแต่ฝันเท่านั้น
ครับ
ครับ ผมสิมีแต่เลข
สิมีแต่เน้น
อืม
ฝัน
มีแต่สิเน้นให้
ครับ
นะครับผม
เอาครับผมวิ่งหนึ่งกับสองบนล่างอย่าลืมนะครับ ผมท่านผู้ชมหนึ่งห้าสองห้าหนึ่งเก้าสองเก้านะครับ ขีดเส้นใต้ไว้นี่ก็คือตัวเน้นตัวมักตัวชอบของช่างคม
ครับ
นะครับ ผมหนึ่งเก้ากับสองเก้านะครับ ผม
ครับ
จัดเลยเล่ามือนี่
ครับ
จัดเลย
ลาวต้องเรียนพี่
แมนบอ
ครับ
มันมักออกหัวพี่
เล่าต้องไปเล่นงวดเก่า
ครับ
ครับผมอันไม่นี่ให้
ครับ
อันไม่
มันออกไทยซะ
ถ้ามือเลขออก
ครับ
ครับ
หลังมือเลขออก
นำเลย
นำเลยหรือก่อนมือเลขออก
ครับผม
ครับ
ถ้าว่ามันใกล้ๆกัน
อืม
ครับผม
อืม
เอาครับผมสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบหวยเล่านะครับ
ผู้ผมก็ หากินนำจั่งซั้นล่ะ
ผมก็ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันได้นะครับ
ครับ
ผมตัวเลขของพ่อคมก็มีตามนี้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางครับผม มักชอบจังใดกะจังคอยพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ทีมงานของเฮากะสิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้พบพรไม่คลิปหน้าขอให้ FC ทุกท่านโชคโชคมันมันๆเฮงเฮงๆรวยๆได้จับเงินแสนเงินล้านกันเด้อครับ ผมงวดนี้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับผม
ขอบคุณแนวทางครับผมคุณพ่อครับครับ
ขอบคุณพ่อผมครับ ขอบพระคุณครับ